พี่น้อง อยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับวันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับใกล้จะถึง งานมหาสงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดใหม่รัตนบุรีครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ กับงานประจำปีครับงานบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาตินะครับตั้งแต่เจ็ด แปด เก้า สิบ เมษายนครับ วันนี้ขึ้นที่สองครับป้าหรรษาได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ชม ได้เบิ่งนะครับนี่ บรรยากาศงานร้านค้าร้านขายครับ ทางพี่ก็มีครับตักไข่สอยดาวพาโชคนะครับนี่คนกำลังลังไหลเข้ามาครับนี่ นะครับรางวัลใหญ่ออกรัวๆเลยครับนั่นนะ ทางโน้นก็เป็น จุดทำบุญนะครับสักการะท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เพื่อประวัติหลวงพ่อล้วนนะครับ ตาไข่ครับสอยดาวพาโชคครับ ทางนี้ก็ร้านอาหารครับ ปลาหมึกย่างครับแล้วก็ร้านขายยำนะครับ ครับขายขนมจีบซาลาเปาครับแล้วก็ขายขนม นะครับร้านปลาหมึกย่าง ร้านข้าวจีนะครับ ข้าวจีครับแล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นหม้อไฟครับไม้ละสิบบาทลูกชิ้นปิ้งนะครับ ทางนี้ก็เป็นส่วนของงานวัดครับนี่ขาดบ่ได้เลยก็คือยิงปืนปราบโป่งครับนี่ กำลังคึกคักครับลูกค้า อุดหนุนกันอยู่บ่ขาดสายครับ สนุกสนานงานวัดครับ ร้านยิงปืนปราบโป่งนะครับนี่ แล้วก็ทางที่เป็นสวนสนุกครับนี่ก็เรื่องหรรษาของคุณหนูๆเด็กๆครับ
มาก็บ่มีหาหมอก็ต้องใช้เงิน
เรามาดูกันครับสวนสนุกเคลื่อนที่
เออผมไปงานเกิด
บ้านลงสไลเดอร์สองตัวเลยครับนี่ปีนี้
ไปจั่งใด
ตั้งคู่กันครับมีรถไฟแล่นสวยงามครับนี่ นี่ทางนี้ของเบิ้งก็เป็นมหรสพครับนี่เป็นหนังครับ
งานเฮาก็พอส่ำนี้
หนังกลางแปลงครับย้อนอยู่กับกำลังใสครับภูฟ้าสะอื้นนะครับเรื่องนี้ครับคนกับเบิ้งพ่อสมควรครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายนะครับ กับงานบุญครับคนก็มาเที่ยวงานประจำปีครับ วันนี้สิจัดทุกวันที่เจ็ด แปด เก้าทุกปีเลยครับนี่ปีนี้ คึกคักครับรู้สึกว่าสิจัดได้ โอเคแล้วก็คึกคักพิเศษครับวันนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวคนก็เริ่มหลายครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกค้ามากมากมายหลากหลายครับ มากมายหลากหลายเลยครับนี่ ทางนี้นะครับโอ้ร้านค้าร้านขายคึกคักครับ ของกินมากมายครับโรตีสายไหม หรือจะเป็นปลาหมึกย่างลูกชิ้นทาโกยากิครับ นี่บาร์บีคิวก็มีครับทางนี้ก็เป็น บรรยากาศงานวัดครับดูหนังภูผาสะอื้นนะครับนี่ สองล้านสามล้านครับนี่
เออยศแล้วแม่เป็นไงบ้างอ่ะ
คนก็เรื่องหลายพอสมควรครับ
แม่ก็ เจ็บปวดอดแดดนะครับตามภาษาผู้เฒ่า
ทางนี้ก็เป็นลำวงครับ
แต่ก็ดีนะมียศคอยดูแลยศนี่ดีจริงๆเลย
ลูกชิ้นทอดนึ่งครับ
อยู่กับยศโบดตายเนาะครับ
มากมายครับนี่บรรยากาศปีนี้คึกคักครับ คนกับเบิ่งมากครับนี่ทางเขาวัดก็คึกคักครับกำลังทยอยเข้ามาครับ ยังมีงานอีกมือหนึงนะครับพรุ่งนี้ก็มี
ปกติหัวจอบมึงหยัง มาหาที่เขา
ทางนี้นะครับโอ้
มนคือตีตะกู
ลำวงย้อนยุค
คือตีตะกูตีตะกู
นะครับเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศคึกคักครับวันนี้ ลูกค้าเก็บแป้งยังไม่ได้นั่งเลยวันนี้
อยู่จังได๋ เขาก็สิพอแก่แล้ว
นี่ครับโอ้คนครับ ถือว่าจัดงานได้โอเคระ ระดับหนึ่งครับคนก็สนใจมากมายครับนี่
ก็สิพอเฮ็ดได้อยู่
คนก็สนใจมาเที่ยวชมงานวัดกันหนาตาพอสมควรครับนี่มื้อนี้ มื้อนี้คนยิ่งจะหลายกว่าเก่าครับเพราะว่ามื้อนี้สิมีหมอลำวงใหญ่ครับ
ยัง อ่า
แต่ครูปุ๋ยมีธุระอย่างนอกครับ
ดี
ครับสายไหมเฝ้าเฮ็ดเด้อแป้งสายไหมเด้อสิบ่ทันลูกค้า
แม่ไม่พอนะครับ เฮ้ยแค่ผู้เฒ่า
นะครับโอ้บรรยากาศคึกคักครับปีมื้อนี้ คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้จะคึกคักหนาแน่นกว่าเดิมนะครับนี่ ประตูทางเขาคนกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่
เป็นไง วันนี้ได้ไปหาคุณหาเปล่า
สวยนะ นะครับ แม่ค้าขายแม่งทอดสิเป็นลมแล้วบ่ได้นั่งจักเทื่อ คนทอดจะเป็นวิ่งแล้วครับนี่ ครับโอ้ขายเลยเลย มื้อนี้มาสิบโลน่าสิเบิดนะครับนี่ เมื่อวานเมื่อวานประมาณมาหาโลเบิดแต่สองทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้สองทุ่มสามทุ่มหน่อยๆนะครับนี่บรรยากาศครับเอ้า ให้เบิ่งพอสำนีครับ คลิปที่ฝากไว้ครับพอให้เบิ่งบนโดนบันไดครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับคุณหรรษาพาเลาะน้ำนะครับ มื้อหน้าจะเก็บบรรยากาศมื้ออื่นมาบ่าฝากนะครับสำหรับมื้อนี้ กล่าวลาครับว่าสวัสดีครับ